สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนมาหาลาจ้ะวันนี้ฝนได้กุ้งนะจ๊ะกุ้งก้ามกราม ยกไข่เบิ่งกัน กุ้งก้ามกรามจ้ะ <laughs> แล้วก็เต้าใหม่นะจ๊ะฝนไปซื้อเต่ามาใหม่ ย่างเลยจ้ะ แล้วก็ได้หอยนางรมมาพร้อมจ้ะหอยนางรม บ่กล้ากินดิบกะกินย่างเอานะจ๊ะอันนี้ฝนซื้อมาจากแมคโครคือกัน ตัวนี้ฝนแกะบ่ได้ฝนแกะได้2ตัวนะตัวนี้ฝนหาร่องบ่เจอจ้ะ หาจังใดก็หาบ่พ้อก็เลยย่างถึงจั่งซี้เลยนะจ๊ะหวังว่ามันสิอ้าเนาะถ้าบ่อ้าก็บ่ได้กิน <laughs> ถ้าไม่อ้าก็ไม่ได้กินจ้ะหอยนางรม ย่างให้เบิ่งใกล้ๆนะ ชึบ อันนี้กุ้งก้ามกรามจ้ะ กุ้งก้ามกราม ฝนย่านยามเขาเจ้ามาเคาะประตูอยู่เด้อเนี่ย <laughs> อันนี้เต่าไหม้นะจ๊ะ ฝนซื้อมาจากแมคโครนะฝนบอกไปเฮ้อ กุ้งก้ามกรามจ้ะกำลังเหลือง กำลังสีส้มๆเลย ฝนเลยสิเฮ็ดไอ้หอยนางรมคว่ำ อันนี้ก็ รอเวลาสุกอย่างเดียวจ้ะ แดดมันแบบว่า แดดมันร้อนจ้ะฝนเลย ตั้งไว้อยู่ข้างประตูทางออกแล้วก็พัดลมเป่าออกไปนะจ๊ะ หวังว่ามื้อนี้ยามสิบ่มาเคาะประตูเนาะ <laughs> ฝนย้านโตจับควันมันจับอะจ้ะ มื้อนั้น ยามมาเคาะประตูเพราะว่าฝนลืมเปิดประตูบ้าน เฮ็ดแนวกิน แล้วมันมีความร้อนอยู่ในห้องเนาะ เพิ่นมาเคาะประตูฝนเสยเลย กินมะเขือเทศถ่าจ้ะ กุ้งสุกแล้วจ้ะ ฝนกินถ่าเลยนะ กุ้งก้ามกรามจ้ะ กุ้งก้ามกราม ฟังดีๆแล้วจ้ะกุ้งก้ามกรามบ่แม่นกุ้งบ้ากามเด้อ <laughs> อันนี้ฝนสิได้กินบ่เนาะนี่โตที่ฝนเปิดฝาบ่ได้เนี่ย ฝนหาร่องบ่ได้จ้ะก็เลยเปิดบ่ได้ จัดกล่องใหม่แล้วจ้ะมันสุกเบิดแล้ว <laughs> นี่กุ้งก้ามกรามนะจ๊ะบอกแล้วบอกอีก มีฝนกินหัวไปแล้วจ้ะโอ้น้ำจิ้มหาย ฝนหาหมองตั้งน้ำจิ้มกันจ้ะ <laughs> เนื้อแน่นดีอยู่จ้ะ เนื้อเด้งๆเนี่ย เพิ่นสดดีอยู่ อร่อยจ้ะ หวาน จุ่ม แมงวัน ผักเพิ่นตั้งไว้ข้างเตาไฟ เหี่ยวแล้วจ้ะมันฮ้อน <laughs> กินผักเหี่ยว ถึงเวลานางเอกเพิ่นมาแล้ว หอยนางรมย่างจ้ะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด กินยังไงล่ะ แซ่บจ้ะ อร่อย หวาน หวานหวานจ้ะ แท้ โอ๊ยตาย มื้อนี้ก็มีความสุขอีกคือเก่า ถ้ามันจะได้กินของมัก มีความสุขมากจ้ะ แต่เขาสิกวาดเฮียนคักอยู่ดอกฝนมาเนี่ย มันย่าง กุ้งย่างแล้วบัดนี้ หนวดมันกรอบ <laughs> กระเด็นเต็มบ้านเนี่ยจ้ะ ครัวน้อยๆรกไปหมด ตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่ มันตะวันละ โอ้ย โอ้ ต้องเอาช้อนตักกินเอาแล้วจ้ะ มัน สุดยอด อันนี้ถุงขี้มันบ่ค่อยเหลืองนะจ๊ะแต่ว่าเยิ้ม มื้อนี้ขออนุญาตได้แต่กินบ่สุภาพคือเก่า คือเก่าละ ว้าว ผักจักหน่อยจ้ะ ขาดบ่ได้ ตัวนี้ออกแห้งๆหน่อยจ้ะ หอยนางรม หอยนางรมย่าง โอ้ อร่อยมาก โอ้ตัวนี้มัน เหลื่อมๆเลยจ้ะ เหลื่อมๆมาสั่นฝนว่าแดงๆ จุ่ม น้ำกระเด็น กุ้งก้ามกรามขี้หลายขนาดเลยจ้ะ ขี้กุ้งอะ <laughs> ปากฝนเลอะปากฝนเลอะกับบ่บอกกันเลย พอน้ำจิ้มลงไปในหัวมัน แล้วก็ตักกินจั่งซี้ มีความสุข อีกแล้ว กุ้งก้ามกรามโลบ่แพงคือจั่งกุ้งแม่น้ำนะจ๊ะ กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆจั่งซี้โลละ300กว่าบาท แต่กุ้งแม่น้ำ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆโลละ300กว่าส่ำกัน กุ้งก้ามกรามถูกกว่า มือเลอะๆ อันนี้เป็นหอยอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ กึ่งย่างสุกแล้ว เอามันก็เริ่มอ้าแล้วพร้อมจ้ะ เราก็งัดมันเลย มันสุกแล้วจ้ะ โหดบ่ล่ะ เราก็กินแต่บัดนี้ กัดเลยจ้ะ เพราะว่า ฝนบ่ได้แซะไว้นะ มันเหนียว ขอโทษจ้ะ แกะออกมาย่างแซ่บกว่า ย่างคาเปลือกแล้วจ้ะ แกะออกแล้วย่าง เราจะเห็นว่าหอยเขาสุกไป ย่างคาเปลือกมันสุกพอจะเหนียว อร่อย อันนี้ฝนว่าดูอีกแล้ว <laughs> หัวกุ้งก้ามกรามก็แซ่บจ้ะ มัน เอา ดึงแห้งหลายโตขาด เครื่องบินมา เอาย้ำฝนกินข้าวซุมื้อเลย ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้บ่มีขี้กุ้ง ผมแทงตาจ้ะ ผมบ่ได้คาดผมไว้เนาะ ปล่อยผมมาเที่ยว ออกมาละโยนละยาง อร่อยมาก หนัง แทะต่อจ้ะ ได้เวลาที่ฝนจะต้องจากแล้วจ้ะ บ่แล้ว กินยับ เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กด Subscribe ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไปละค่ะ